สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมทุ่งดอกป๊อปปี้เลยนะคะ สวยมากเลยมีเยอะแยะไปหมดเลย ปกติเนี่ยนะคะ Patum ก็ต้องไปหาไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะสวยทุกอย่างเลย นะคะมี ต้นข้าวสาลีด้วยผสมอยู่ นะคะแล้วก็มีดอกป๊อปปี้ นะคะ แล้วก็มีดอกน้ำมัน ดอกอันนี้คือดอกที่ใช้ทำน้ำมันพืช ซึ่งทุ่งตรงนี้เป็นทุ่งที่ผสมผสาน เป็นของรัฐนะคะทุ่งผสมผสานมีดอก ป๊อปปี้ มีต้นข้าวสาลี มี ดอกสีเหลืองดอกไม้สีเหลืองต้นสีเหลืองซึ่งใช้ทำน้ำมันสวยงามสวยงามมาก สวยจริงๆ ถ้าใครได้มาเห็น นะคะ คงจะ ตื่นตาตื่นใจ กับความงาม เดินลึกเข้าไปไม่ได้ กลัว หญ้านะคะมันจะเกี่ยวขา ทั้งดงเลย เป็นก็มีโอกาส ได้มาเก็บภาพ ใส่ไว้ใน YouTube อนาคตข้างหน้า นะคะแก่ๆก็อาจจะได้มานั่งดู YouTube ซึ่งเราได้ทำได้เก็บภาพตรงนี้ สะสมไว้ในช่อง YouTube ของช่อง Patum Channel นะคะ ซึ่ง ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลช่วงฤดูร้อนนะคะ ดอกไม้ในฤดูร้อนก็ออกมาซึ่งมันก็สวย แล้วบรรยากาศก็ดีนะคะเดินชมไม่มีความหนาวเหน็บนะคะไม่เหมือนกับช่วงฤดูดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิปนี่ก็สวย สวยมากนะคะแต่ว่าเราเดินชมดอกทิวลิปด้วยความ หนาวเหน็บนะคะแต่ว่าวันนี้มาชมทุ่งดอกป๊อปปี้นะคะ มันไม่ได้มีความหนาวเหน็บนะคะมันมีความสุขนะคะ ลม เฉยเฉย แดด อ่อนๆนะคะ ซึ่งจะมีดอกผสมผสานดอกไม้อยู่หลายสีหลายพันหลายชนิดนะคะเห็นได้เนี่ยจะมีสี ดอกสีชมพูด้วยนะคะ เอ่อดอกสีไม่ไม่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าดอกสีชมพูนี่คือดอกอะไรนะคะ อ่า แล้วก็มีดอกสีม่วงอ่อนนะคะสีม่วงอ่อน พันธุ์สีชมพูนะคะกับพันธุ์สีม่วงอ่อนสีม่วงเข้มนะคะจะเป็นดอกไม้ชนิดเดียวกัน แต่มันมีหลายสีมีสามสี นะคะแล้วก็สีเหลืองเนี่ย จะเป็นไม่ใช่ทำน้ำมันนะคะไม่ใช่โทษทีนะคะพูดผิดนะคะ ดอกไม้สีเหลืองอีกชนิดหนึ่งนะคะก็ อีกเป็นอีกชนิดอีกพันหนึ่งซึ่งแดนตรงเนี้ยนะคะ เป็นที่ที่มี ดอกไม้หลายพันหลายชนิด สวยไม่รู้จะบอกใครเลยนะคะอยากให้ทุกคนมาชม มาชมกับ Patum ด้วยนะคะ เราพากันมาเก็บความ สวยงามความทรงจำดีๆนะคะเราก็ไม่รู้ว่าปีหน้า ก็จะมีขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะแต่น่าจะขึ้นนะคะเพราะว่า ดอกไม้ที่นี่ทุกชนิดนะคะ หัวก็จะฝังดินอยู่นะคะแล้วพอ หมดฤดูกาลของเขานะคะเขาก็ร่วงโรย นะคะแล้วก็หัวก็ยังอยู่ข้างล่างใต้พื้นดิน พอปีถัดไปนะคะในช่วงฤดูกาลของเขาก็ก็ออกมาใหม่ นี่คือความสวยงามของประเทศ ที่มีอากาศนะคะเกือบจะหนาวตลอดปี มีอยู่ช่วง นี้แหละนะคะเป็นช่วง summer ของเขาก็คือช่วงฤดูร้อน เอ่อ ด้วยสภาพร่างกายนะคะแล้วผิวของคนที่นี่ เขาบอกว่าอากาศประมาณนี้ก็คือเขาจะร้อนนะคะ เหงื่อเขาก็จะออกแล้วก็เขาจะร้อน แต่ในส่วนของ Patum เป็นคนเอเชีย คนไทย คนเอเชีย เราก็อากาศดีมากสำหรับเรา เราไม่ร้อนนะคะ เราไม่มีการเหงื่อออก เราไม่ร้อน คือบรรยากาศสบายสบายนะคะ ก็ ใส่หมวกมาแต่ใส่เพื่อความสวยงามนะคะ ไม่ได้ใส่หมวกมาเพื่อ กันแดดนะคะ เพราะมันไม่ได้ร้อนถึงขนาดต้องต้องใส่หมวก ก็ ชวนทุกคนนะคะชม และได้ฟังเสียงนก ซึ่งอุดมสมบูรณ์ ด้วยธรรมชาติ บำบัดนะคะ